เอาเลย
มันเป็นรอบตัดเชือก
เอาเป็นว่า
เอา
เอาเป็นสู้กันได้ไหมเอากันมัน
ไม่ภาษาไทยเนี่ยมันต้องพูดให้จะ
หมวดเอาไหมหมวด
นะ
ถ้าสู้กันเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่บอกถ้าเอากัน
อ่ะ
ลุยกัน
เออ
ตะบันหน้ากัน
เนี่ย
อย่างเงี้ยนี่มันมา
ถึงว่าหมวดรู้จะบอกเอาเลยอ่ะ
ฮะ
เออ
ครับคู่นี้
แต่เทพ
ครับ
เรามองบนเจ้าทุนนะครับผู้ใหญ่สุ
เอาแน่
เอาแน่
เทพ
ตอนเที่ยงเอาแน่
มันเอากันแน่ครับ เพราะว่ามันตะบันกันแน่
ยังไงเดี๋ยวต้อง
มันล่อกันแน่ครับ
ยังไงกับมื้อกลางวันต้องไปนวดเข่าครับเพราะเอ็นไม่ค่อยดี
อ๋อ ร้านอะไรนะร้านอะไรนะคุณครูเลยนะ
ร้านครูรถ
คุณโรส
ใช่ บูธครูรถ
อ๋อบุตร
ปรึกษาเรื่องสุขภาพ
เขาบอกว่าสนามนี้ ถ้าใคร มีสมองนะ
ใช่
เล่นเรือร้องได้เปรียบ
ใช่ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมว่าแม่เดี๋ยวซิกบอก
เดี๋ยวบอก
ถ้าผมจับหัวเนี่ย
รู้เลยลำไหนรอง
รู้เลยลองแน่
<laughs> ผมว่าขี้เมารวยวันนี้
จะมาแล้ว
เหลียวทันใจไหวทันตาบอกได้เลยว่าสนามนี้ใครเล่นมวยรองจะได้เปรียบเพราะว่าเจ้าของสนามดูเหมือนจะเป็นรองอยู่เล็กน้อยที่ปานกลางแต่มองตามสายตาไล่บทไล่เบียดกันมาล่องน้ำแดงสิงห์อีสานผายบทผายบี้สวรรณเลขาสุวรรณเลขากัดไม่ปล่อยผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาล่องน้ำเงินสุวรรณเลขาผายหนีนะเว้ยผายหนีนะเว้ยว่ายังไงสิงห์อีสานนายกอาไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้รั้วสู้ไม่ได้ขอทุบไล่บี้ไล่บูประจันบาน
เอาละครับ300 เมตรสุดท้ายบอกว่าสู้ไม่ได้ก็ขอนวดไปเรื่อยๆเพราะว่าไปรอบรองชนะเลิศร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่าสิงห์อีสานอยู่ร่องน้ำแดงทำท่าจะไม่กลัวไม่กลัวศักดิ์ไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีเพราะว่าวันนี้สุวรรณเลขาใช้เครื่องนี้ใช้เครื่องนี้แต่เราไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ดีเหลือเกินก็พายแบบว่าอย่างนี้ชะกาจชะกันร่องน้ำแล้วก็เรือดีบอกว่าสุวรรณเลขาพายแรงแสงนี้จะดีรอดปลอดภัยหรือไม
ดูที่ว่าไอ้คู่นี้อัดกันไม่เลิกครับอัดกันไม่เลิกอัดกันไม่เลิกเป็นเรือถิ่นเดียวกันเป็นเรือถิ่นเดียวกันแต่ยอมกันไม่ได้เอาละเว้ยสิงห์อีสานสิงห์อีสานจะหนีจะหนีจะหนีได้ไม่ได้สุวรรณเลขาสุวรรณเลขาไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างอัดดูที่ว่า500
่
เมตรสุดท้ายสู้กันแบบไหน
มา10 เมตรสุดท้ายเคาะเบียดเคาะสู้เคาะไหลเคาะบัตรอัดตัดขึ้นมาดูสิว่าสิงห์อีสานจะหมดไปหมดสิงห์อีสานหมดไปหมดสุวรรณเลขามองซ้ายมองขวาสุวรรณเลขาแงะ เคาะป๊อก ไม่ทันครับสิงห์อีสานวันนี้ เต็มพิกัดแล้วครับ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาท่านนายกอาบัญญัติบูชากุลปรบมือให้ทั้งสนามและที่แพ้ครับ เป็นกำลังใจให้กับสิงห์อีสานครับถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับก็เป็น ขออนุญาตตัดสินนิดนึงครับเป็นทางการครับ น้ำเงินครับสุวรรณเลขาชนะครับ
100% ครับสจครับ